ค่ะในช่องก็จะมีนโมนมามิ แล้วก็สาธุค่ะสามพี่น้องแล้วก็คุณย่า
ส่วนใหญ่แฟนคลับจะเรียกคุณย่ากระต่าย ก็คงจะเห็นว่าคุณย่าเนี่ยมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องกระต่าย ปีเกิดก็กระต่าย
ปกติเป็นคนรุงรังรุงรังเป็นคำเมืองนะคำเชียงใหม่อะไรเงี้ยแปลว่าแบบเฮ้ยมันดูวุ่นวายดูยุ่งเหยิงดูแบบซนอะไรเงี้ยค่ะก็แบบเฮ้ยถ่ายชีวิตประจำวันของเรานี่แหละที่แบบเล่นกันแล้วก็รุงรังรุงรังไปวันๆอะไรอย่างงี้เนาะ วันหนึ่งครึ้มใจเห็นน้องชายอาบน้ำนานเนาะก็เลยแบบถ่ายน้องชายแล้วปรากฏว่าทุกคนชมว่าน้องชายหล่ออะไรเงี้ยก็เลยเริ่มขยับมาเป็นถ่ายน้องในครอบครัวอย่างเงี้ยเนาะถ่ายน้ามามิถ่ายสาธุทีนี้มีวันหนึ่งไปกินข้าวกับคุณย่าเหมือนคุณย่าบอกสาธุว่าเฮ้ยทำไมไม่หล่อเลย
ไม่หล่อ ทำผมติดหน้าไม่หล่อ
ทำไมอ่ะ
แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยชาวเน็ตเนี่ยชมสาธุว่าหล่อกันหมดแล้วคุณย่าเนี่ยมาบ่นว่าไม่หล่อคนน่าจะชอบก็เลยถ่ายทีนี้คนไม่สนใจสาธุแล้วคนสนใจคุณย่าแทนก็เลยกลายเป็นโดนคุณย่ายึดช่องไปแล้ว
ตอนนี้คุณย่ายึด ช่องแล้วนะใคร 83 ค่ะ แต่ไปไหนก็บอกทุกคนว่า 38 ไม่รู้จัก TikTok เป็นยังไง หลานๆค่ะ เป็นคนมาทำให้คุณย่าสนุกกว่าจะออกมาเป็นคลิปออกมา ตอนหลังถึงรู้ว่า TikTok เป็นอะไร <laughs> ทำไมมันโป๊จัง
สมัยก่อนย่าก็ใส่แบบนี้ไม่ใช่เหรอ พรุ่งนี้เช้าเจอกัน
โอ้คุณครูวิมลเลยนะ แรกๆเนี่ยรู้สึกว่าหลานจะขอยืมชุดคุณย่ามาใส่ แต่งตัวเป็นคุณย่าสาวๆ แล้วก็มาเดินทำเป็นคุณย่าก็ขำดี
สมัยก่อนเราก็รู้สึกว่าย่าเนี่ยเรียบร้อยมากแล้วก็จะรับรู้แค่ว่าโอเคเป็นคุณย่าที่เรียบร้อยแล้วก็ชอบให้กินขนมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอมี TikTok เนี่ยค่ะแล้วก็อ๋อคุณย่าเราเป็นคนตลกเหรอเนี่ยไอ้คุณย่าเราเป็นคนที่แบบชอบออกกล้องชอบคุยกับคนเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย
ให้ทีเอาใหม่
ครั้งที่แล้วได้8ใช่ไหม
จับเวลาทีไรย่า
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
จริงจังมากจ้า จริงจังแบบกดแล้ว
ไม่ค่อยเห็นมุมตลกของย่ามาก่อนก็ทำให้กลายเป็นว่าเหมือนเราก็สนิทกับย่ามากขึ้นมีเรื่องคุยมากขึ้นจากแต่ก่อนกลับลพบุรีมาเนาะก็อาจจะต่างคนต่างอยู่ไปกินข้าวด้วยกันบ้างแล้วก็ไปกินเฉยๆแต่ตอนนี้เหมือนเราพยายามแบบหากิจกรรมทำร่วมกันพอจะต้องคิดว่าเอ้ยจะเอาคลิปอะไรมาลงดีอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะคิดตลอดเลยว่าเอ้ยจะชวนย่าทำอันนู้นอันนี้อะไรเงี้ย
มารู้จักตอนนี้รุ่นหลานนะคะว่าโลกออนไลน์เป็นยังไง เพราะว่าตามธรรมดาก็ไม่ค่อยได้สนใจ พอมีหลานๆ ก็ทันสมัยขึ้น ตอนแรกก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> คนที่เห็นในภาพก็ยังคงนึกว่าคุณย่าอยู่ในวัยที่โบราณจังเลย แต่ก็ยังมานั่งพูดคุยกับลูกๆหลานๆคนรุ่นใหม่ได้ ก็พยายามที่จะปรับตัวเอง
รู้สึกว่าย่าเป็นคนที่แบบปรับตัวแล้วก็พยายามเรียนรู้มากเลยค่ะ ดูไม่กลัวเหมือนแบบว่าอย่างเช่น คุณย่าเขามี iPad เนาะแล้วก็เล่น LINE ใช่ไหมแล้วย่าก็จะแบบโมอันนี้ทำยังไงจะลบยังไงจะยกเลิกข้อความยังไงย่าอยากเขียนคำว่าสวัสดีวันจันทร์ลงไปในรูปด้วยตัวเองได้อะไรเงี้ยย่าเขาจะมีความอยากทำอะไรด้วยตัวเองได้แล้วรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ทำให้ย่าก้าวข้ามความกลัวได้ ก็รู้สึกว่าพอมีโลกออนไลน์มันก็จะทำให้เกิดบทสนทนาระหว่างกันละกันว่าเหมือนเราสามารถช่วยคุณย่าได้แล้วเราก็ สนุกกับการสอนย่าเหมือนย่าก็สนุกในการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนุกค่ะ สนุก ดูทำให้มีชีวิตชีวาขึ้น ไม่เหงาหลานไม่อยู่นี่เหงาเงียบ ถ้าได้หัวเราะได้ยิ้มนี่ก็เป็นยาวิเศษ แล้วก็มีโอกาสที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคน